โหนกระแส ติดต่อหลังบ้าน ผู้ใหญ่บ้าน งานนี้ผู้ใหญ่บ้าน พร้อมหอบหลักฐาน พยาน และวัตถุเข้าสู้ อีแม่มึงตุยแน่งานนี้ ส่วนพวกที่ชักใยอยู่เบื้องหลัง เสียใจด้วย พวกคุณทำอะไรตาจ้อยไม่ได้ คนดี อีเลดี้คุ้มครอง งานนี้เลดี้ส่งข่าวเอง หนักไปเรื่องอุบัติเหตุนะคะ ไม่ใช่ไปเรื่องส่วนตัว เลดี้แจ้งแล้ว ซีรีส์ตาจ้อย สนุกกว่าซีรีส์เกาหลีญี่ปุ่นและจีน ตอนนี้ฉันเปิดตัวเป็นสาวกตาจ้อยกับแม่ผอ.เต็มตัวแล้ว พร้อมกดไลค์ทุกโพสต์ ที่โพสต์มา ฉันรอชม บอกเลยว่าคนจริง อย่างไงผู้ใหญ่บ้าน เขาไม่ผิด เขาก็ไม่ยอมแน่นอน และคนขับรถก็ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้าน แต่เป็นนัตตี้ แต่มาสร้างข่าว หลอกลวงบิดเบือน เพื่อให้คนอื่นเขาได้รับความเสียหาย ถึงจะได้รับแรงยุยง มาจากใครก็แล้วแต่ แต่ถ้าขึ้นศาลดูดเดี่ยวหน้าบัลลังก์เลยนะ ยิ่งเป็นกระแส ยิ่งปังนะ คนดี ข้อดีของการทำอะไร เขาก็ไลฟ์สดเป็นหลักฐานไว้ตลอด ดับมั่นสักที พวกเจ็ดหลักคือ700,000นั่น ช่วงนี้ผู้ใหญ่บ้านปิดวง บอกเลยพร้อมลุยสำหรับทุกเรื่อง FC คอย support พร้อมส่งกำลังใจเคียงข้างอยู่แล้ว ไปไหนไปกัน ไปเรื่องแม่ที่เรียก4 ล้าน ไม่ใช่เรื่องอดีตนะทุกคน เห็นหลายเม้น คนดีมีอะไร เข้ามาก็รอด ไม่เหมือนบางคนทำอะไรก็โป๊ะเข้าตัวเองหมดเลยปรบมือให้ผู้ใหญ่บ้าน ของแท้ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวทุกอย่างจะจัดการให้คนดีๆ ได้สมเกียรติอย่างแน่นอน มาสักทีเถอะ ฉันรอฟังแล้ว ฉันเบื่อมากพวกที่ออกมามโน ใส่ร้าย บอกว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นคนขับรถ ทั้งที่เขาก็บอกอยู่ว่าเขามีคนขับ คือนัตตี้ ฉันตกข่าวนะ แต่ฉันจะรอฟังที่ช่องโหนกระสุน ควรจะไปเลยค่ะ เพราะสังคมจะได้รู้ อันไหนจริงไม่จริง แม่ของผู้ตายเองก็น่าจะมีคนอยู่เบื้องหลัง ชักใยอยู่ เพราะทำไมเพิ่งออกมาพูด เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งนานแล้ว หรือเพราะโดนยุยง และอยากได้เงิน เห็นว่าเขามีชื่อเสียง หรือจะเมียเรียกร้องเอาเงินจากเขา มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะแม่ ผู้ใหญ่บ้านเขามีหลักฐานหมด เขาไม่ได้โง่นะคะ การที่คุณจะมาเอาเงินใครสุ่มสี่สุ่มห้าก็คิดให้ดีๆ เขามีพรรคพวก เขามีทีมกฎหมาย เขาคงไม่ปล่อยให้คุณหลอกเอาเงินเข้าไปถึง4 ล้านหรอกค่ะ อีกอย่างเขาให้ค่าทำศพไปตั้ง10,000ทั้งที่รถเขาเสียหาย เสียเวลา คุณยังมาคิดจะเอา4 ล้านอีกเหรอคะ หรอค่ะ อยู่ข้างๆตาจ้อย ของเรา เพราะวันนั้นก็อยู่ในไลฟ์สด ดูจนจบ เด็กมันแว้นมาตุยเอง จะโทษใครได้ ถ้าลูกฉันเป็นคนดี ทำไมไม่เก็บลูกไว้บ้าน ให้ลูกมาแข่งรถ แว้นกวนเมืองกันทำไม ไปดีแล้วปกป้องชื่อเสียงตัวเอง แล้วสื่อบางช่องก็เสนอข่าวไม่เป็นกลาง ไม่กรองข่าว ก่อนให้คนอื่นอ่านข่าว ทำข่าวร้ายแรง ออกมาบิดเบือน ทำผู้อื่นเสียหาย ไปเลยค่ะ ไปออกให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลย คนอะไร คนดีผีคุ้มค่ะ ปกป้อง คนดีก็คือคนดี เขาไม่ได้ทำ เขาก็ออกมาบอกอยู่ แถมพวกที่ชักใยอยู่เบื้องหลังระวัง อีแม่สาวไส้ให้กากิน กลางรายการโหนกระสุยนะคะ เปิดให้หมดจะได้จบจบ จะได้ไม่มีข้ออ้างมาแซะอีก เอาสักทีเถอะ ฉันรอใส่ใจ เป็นข่าวที่ฉันรอมานาน เพราะฉันอยากเห็นผู้ใหญ่บ้านไปออกรายการ เพื่อทวงความยุติธรรมให้กับตัวเอง พวกนักข่าวหลายๆช่องหลายๆสำนัก เอาข่าวไปลงบิดเบือน ทำให้ผู้ใหญ่บ้านเสียหายมานานแล้ว ทั้งที่เขาไม่ใช่คนผิด และคดีอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวน และกำลังขึ้นสู่ศาล ศาลก็กำลังพิจารณา มันอยู่ในขั้นตอนกระบวนการยุติธรรม ทำไมพวกคุณถึงมุ่งเป้าว่า ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนผิด และเป็นคนขับรถ ทั้งที่ในคลิปก็บอกอยู่ว่านัตตี้เป็นคนขับ ไปเลย ให้ประชาชนได้รู้ความจริงสักที ถึงขั้นนี้แล้วทำให้สุดไปเลย ก่อนจะมาร้องขอเงินจากเขา ไปศึกษาด้านกฎหมายมาก่อนนะแม่ ลูกตุยเพราะอะไร นั่นแหละคือประเด็น ไม่ใช่เพราะใครทำให้ตุย เพราะที่แม่มาร้องเขา เขาไม่ผิดอะไรเลยนะแม่ ลูกแม่รวมตัวกันมาแข่งรถ เป็น10-20 คัน แข่งชนกัน มาชนรถเขา แล้วตุยเอง สร้างความเดือดร้อนให้เขาอีก แบบนี้ยังจะมีหน้า มาเรียกเงินกับเขาอีกเหรอ ตาจ้อยแกเป็นคนดี คนดีแบบนี้ผีคุ้มอยู่แล้ว ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ แกทำอะไรแกก็เจริญ เผื่อเขาถามตอนท้ายล่ะ เรื่องส่วนตัว จะทำไง จะไม่ร้อนรนเลยเหรอ ฉันก็รอให้ฟ้าเปิด ให้ตาจ้อยได้สมหวัง เรื่องเอาลูกไก่น้อย2ตัวมาเลี้ยงเอง ตาจ้อย แกเลี้ยงลูกไก่น้อย2ตัว ได้ดี ฉันอยากสนับสนุนเขานะ แต่ฉันพูดไม่ได้ ฉันไม่กล้าพูด เพราะมันมีคนชักใยอยู่เบื้องหลังในเรื่องนี้ ที่ให้หนังเบี้ยว มันเก็บลูกไว้เพื่อต่อรองกับตาจ้อย บางวันติดตามไลฟ์สด ไม่ทันตามก็ตามกดให้ทุกคลิปนะ ดังอยู่แล้ว ต่อไปยิ่งดังขึ้นไปอีก ทีมตาจ้อย เพราะในความถูกต้องมันไม่มีอะไร ถูกต้องและชัดเจน เพราะตาจ้อยถูกกระทำและถูกใส่ร้ายตลอด ฉันเชียร์ตาจ้อยนะ กล้าออกทุกรายการ ยกเว้นรายการโหนกระแส ดูสิ มันมั่นไปออกรายการ หลายรายการเลยนะ แต่ทำไมถึงไม่กล้าออกมาออกโหนกระแสกับตาจ้อย ทุกคนก็คิดดู ว่านางเก็บงำความลับอะไรไว้อยู่ ในใจนางนั่นแหละ เรื่องเงินกลุ่มปิด ที่นางไม่แบ่งอดีตผัวอีก นางจะกล้ามาออกเหรอ กลัวได้แบ่งเงินนะสิ รอเลยค่ะ เรื่องนี้ถึงไม่ใช่เรื่องส่วนตัว เป็นเรื่องนี้ฉันก็รอใส่ใจ เพราะเรื่องนี้ก็มีคนชักใยอยู่เบื้องหลัง ทำให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นมา จะเป็นใครได้ ใช่นางกากีหรือเปล่า มันจองล้างจองผลาญโกรธที่เขาทิ้ง แต่ไม่ดูตัวเองว่าทำผิดอะไร คนเนาะคนมันจบไม่เป็น ได้คิววันไหน พรุ่งนี้เลยไหม ฉันจะลางานรอ จัดการสั่งสอนพวกมันเลย อีแม่คนตุยก็หิวเงินมาก อยากได้ 4 ล้าน 4 ล้านไหนก่อนคะ ลูกเธอเป็นคนขับรถมาชนรถเข้าตัวเอง เขาเดือดร้อนจะมาเอาอะไร 4 ล้าน คุณแม่จะได้จ่ายมากกว่า 4 ล้านแน่งานนี้